กลับมาแล้วกับนิทรรศการเรียนต่อต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในชลบุรีกับ Smart Globe Study Abroad Fair ครั้งที่ 5 งานแนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศจะจัดขึ้นในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ที่ Pacific Park Hotel ศรีราชา เข้าร่วมงานฟรีตลอดทั้งวัน แถมยังมีส่วนลดและทุนการศึกษามากมาย ให้ลุ้นรับกันอีกด้วย แล้วงานนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ในงานนี้เรารวมโรงเรียน สถาบันสอนภาษา สถาบันวิชาชีพและมหาวิทยาลัยจากหลายประเทศมาไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา อเมริกา UK ญี่ปุ่น สวิตเซอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ และอื่นๆอีกมากมาย น้องๆจะมีโอกาสได้พบปะและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สถาบันชั้นนำเหล่านี้โดยตรง
จาก
ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษา เพราะเรามีล่ามคอยช่วยแปลให้ การได้พบสถาบันหลายแห่งในที่เดียวกันนี้ทำให้น้องๆสามารถเปรียบเทียบสถาบันและคอร์สเรียนที่เหมาะสมกับตัวเองได้ง่ายขึ้น หรือถ้าน้องๆยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกมหาวิทยาลัยหรือคอร์สไหน ก็สามารถมาดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้นะคะ ว่ามีตัวเลือกอะไรบ้างไหนน่าสนใจหรือจำเป็นต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง
คอร์ส
เพื่อช่วยในการตัดสินใจสำหรับการเรียนต่อต่างประเทศในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการแนะแนวเส้นทางสู่การเป็นแพทย์ที่อเมริกา St.
จาก
George University มาให้คำปรึกษาฟรีๆตอบทุกคำถามเกี่ยวกับการเป็นแพทย์อีกด้วย
พร้อม
นิทรรศการนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าร่วมได้ยังสามารถพาคุณพ่อคุณแม่มาร่วมได้ด้วย
และ
เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมของการเรียนต่อต่างประเทศที่ชัดเจนขึ้น และพี่ๆ Smart Globe เองก็จะช่วยวางแผนการเรียนให้น้องๆฟรี ตอบโจทย์ทุกอาชีพในฝันของน้องๆอย่างแน่นอน
ถ้าไม่ได้มางานนี้
อาจพลาดโปรโมชั่น
ทุนส่วนลดต่างๆ
และโอกาสที่จะได้พูดคุยเปรียบเทียบสถาบันต่างๆ แต่ละประเทศด้วยตัวเองนะ ลงตารางไว้ได้เลยเจอกันในงานนะคะ
แล้วเจอ